อืม ปลานวลจันทร์ กินเป็นขนมเลยล่าสุดของครัวไทยไทยดูอยู่ โอ๊ย มาแล้วเพคะหมูเธอ วันนี้ได้ไตปลาคั่วสุกแบบ ฉันไม่ค่อยได้กินรสนี้นะจัดจ้านเธอดูเนื้อปลาข้างหลังก่อน แบบจัดจ้านของครัวไทยไทยไทยทูยูค่ะ แหวะมาไว้ฝั่งนี้ ฉันให้เลเนื้อปลาข้างในนี่คือเชนปลานี่คือเชนปลาโมโทมีทั้งใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะแนะนำเป็นตัว พูดไปน้ำลายไหลไป แนะนำเป็นตัว เอ่อ ดั้งเดิมรสชาติจะ drop ลงมานิดนึงแต่ว่าความอร่อยยังเท่าเดิมปกติฉันเห็นดั้งเดิมนะแต่ว่ารอบนี้ จะจ้าอืมแม่ อืม ใครกินเผ็ดไม่ได้จิ้มที่ดั้งเดิมเลย ใครที่สายเผ็ดสายนัว สายแบบว่า เผ็ดยกล้ออันนี้เลยค่ะ เนื้อปลาเขาเขา คือ เนื้อปลานะอันนี้หมูเธอเนี่ย ตอนใหญ่มากแม่อันนี้คือเนื้อปลาหลังเพเลยเนี่ย ไตปลาแห้งค่ะ ใครไม่เคยกินบ้างไตปลาแห้งสาวๆอบข้าว อุ้ย กินกับปลาส้ม อืม ใครไม่เคยกินนี่มาบ้างคะบวบงูอุ้ยแมงวันเดี๋ยวชนสนามเลยหมดเธอ อืม ปลาส้มโคตรดีหมูเธอใครไม่เคยกินปลาส้มบ้าง อืมเหมือนกัน อืมเหมือนกัน อืม ปลานวลจันทร์ กินเป็นขนมเลยล่าสุดของครัวไทยไทยไทยดูอยู่ ปลาส้มนวลจันทร์ ไร้ก้างเลยค่ะก้างมือก้างเย้ยไม่ใช่ก้างในเนื้อร่อยมะ ตั้งแต่กินมาขอยกให้ปลาส้มของคนไทยอร่อยที่สุดจริง ใครสั่งไปแล้วแล้วว่าไม่อร่อยบ้าง แต่ฉันว่าอร่อยเอา ฉันว่าอร่อยนะ อืม รสชาติเป็นไงคะเหมือนกัน ปลาส้ม รสชาติ นัวมะ ไม่เค็มไม่เปรี้ยว รสชาติกลางๆนัวนัว ถ้าเปรียบเป็นหมูทอดก็คือเป็นหมูทอดแค่มากร่อยมะ ใครไม่เคยสั่งแม่เออ หนึ่งห่อมีทั้งหมดสองซองเอ้ย หนึ่งห่อมีทั้งหมด สองตัวหนึ่งแพ็คมีทั้งหมดสองสองชิ้น อันนี้ไตปลา หนึ่งแพ็คมีทั้งหมดสองชิ้น อืม วันเย็น รถก็จะค่อนข้างสวนสนามกันนิดนึง นะคะ แม่เหรอ เพชรใจมะ สำหรับคนที่ถามมาว่าหน้าดีมากใช้อะไรแม่ อาโนโพจากเพียวรารสนะคะเป็นครีมรกแกะจากออสเตรเลียนะคะนำเข้าโดยบริษัทเพียวรารสนะคะ ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำชาแล้วหน้ากระจ่างใสขึ้น ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลย แบบจัดจ้าน ถึงพริกถึงขิงมาค่ะใครใบมะกรูดครบมาก ไม่ต้องกลัววะ จะมีแต่เครื่องไม่เครื่องค่ะ นี่คือรสชาติปักใต้บ้านเราหมดเธอ ตอนเนี้ยฉันหนูหลอพักกินแล้วนะ เหตุเกิดจาก กินโลเนียงทุกวันเธอจะฟันหลาทุด เมื่อหน้าลูกเนียงมาถึง เป็นพักเนาะถูกมือไม่มีมือไม่มีกินโลเนียงทีละทุด ห้องน้ำเหม็นมาก อืม แซ่บมากไปค่ะ เด็ดมาก อืม ฉันกินคอเขากี่ตัวเลยแล้ววะ เยอะมากนะ อืม แก้เผ็ดได้ดีมาก ย่ำกับข้าวร้อนๆกินกับเตยปลา เข้ากันมากไหม รู้ไหมมันเผ็ดด้วย เครื่องกรอง รวนสมุนไพรในนี้ สมุนไพรปักใต้บ้านเรา ชื่นชมคนที่ทำอาหารค่ายนะ คือ โมเธอ กำไรน้อยแล้วก็ทำยะ ไว้ส่งมาให้เรากินได้ รสชาติต้องไม่เปลี่ยนต้องสะอาด อืมโอ้ยไม่ไหว เคยเนี่ยเราค่ายมาตั้งแต่ ยังไม่ได้ทำคลิป อืม สองสามสิ่งนี้ น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกมันปูมีครบเลยเธอ ใครอยากลองชิมตัวไหนจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ แซ่บขนาด อืม หนึ่งวัน อืม โอ้ย เนี่ยมีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ว่าสามารถทอดแบบ ใช้หม้อไร้น้ำมันได้ไหมได้ค่ะ อืม สามารถทอดได้กรอบเหมือนกันค่ะ อืม โอ้ย แม่ อืม